นาแบบนี้ ถ้าหากว่าเราทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ เห็นว่าวิธีการทำงานศาสนาแบบนี้เป็นสิ่งที่ดีโดยไม่พูดในเรื่องของ Tawheed ไม่พูดในเรื่องของชีริกแล้วก็ไม่พูดในเรื่องของบิดอะห์วันนี้พี่น้องเรียนกันไปเถิด พี่น้องเรียนกันให้ตาย พี่น้องเรียนกันไปอีก50 ปี พี่น้องก็ไม่รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องไม่รู้จักจริงๆพี่น้องก็ไม่รู้ว่าชีริกคืออะไร พี่น้องอาจจะทำชีริกเองก็โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว ฉะนั้นวันนี้โต๊ะตะเกียบมีคนทำบิดอะห์มีคนทิ้งศาสนามีคนไม่ละหมาดมีทั้งหมดต้องเริ่มต้นด้วยกับ Tawheed พี่น้องฟังศาสนาเนี่ยไม่ใช่รับศาสนาแล้วก็กลับไปบ้าน แล้วก็ไม่เผยแผ่อยู่คนเดียวไม่ใช่ พี่น้องฟังผมฟังอาจารย์ชูโกรพี่น้องต้องนำเรื่องราวศาสนาไปเผยแผ่ต่อเรื่องของ Tawheed เป็นอันดับแรก เรื่องของ Tawheed เป็นอันดับแรก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกส่งมานะครับนบีเริ่มเผยแพร่ให้รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับทุกคนว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีองค์เดียว บรรดามุชริกีนมีพระเจ้ามีรูปปั้นอยู่365ตัวในเมืองมักกะฮ์รอบมักกะฮ์เลย เสร็จแล้วเนี่ย ในบรรดารูปปั้นของพวกเขาหรือว่าบรรดามุชริกีนนะครับ ต่างพากันระดมความคิดว่าจะเอายังไงกับมุฮัมมัดดี มุฮัมมัดกำลังมาทำลายความเชื่อที่เราเคยเชื่อเห็นไหมเพราะนบีมาเนี่ยนบีถูกสั่งให้แตกแยกเลยนบีถูกสั่งให้จำแนกความจริงและความเท็จ สิ่งแรกที่นบีถูกสั่ง ไม่ใช่ให้ไปบอกคนทำความดีนะครับ แต่นบีถูกสั่งสิ่งแรกคือไปเตือนบุคคลที่กำลังทำความผิดที่กำลังชีริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ ในอายะกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ยาอัยยูฮัลมุดดัสซิร โอ้ผู้คุมโปงเอ๋ยกุมฟะอันซิรวะร็อบบะกะฟะกับบิรวะซิยาบะกะฟะฏอฮิร จนกระทั่งถึงอายะ5อายะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งนบีลุกขึ้นมา จงไปเตือนอังซิร ไม่ใช่ว่าอับชิรอังซิรไปเตือนพวกเขา นี่คือสิ่งแรกที่เราต้องทำอะไรที่อยู่รอบตัวเราต้องไปเตือน ต้องไปเตือนเขาไปบอกเขาไม่ใช่ปิดปากเงียบไม่พูดอันนั้นคือเป็นสิ่งที่อิสลามไม่ต้องการ พอนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปบอกไปเตือนบรรดามุชริกีนที่อยู่ในมักกะฮ์ปรากฏว่าเขาโกรธนบี เขารวมตัวกันแล้วก็มาหานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็มานำเสนอมุฮัมมัดเสนออะไรรู้ไหมครับเสนอตำแหน่ง พี่น้องดูนบีมุฮัมมัดดูจุดยืนของนบีมุฮัมมัดนะฮะ เสนอตำแหน่งให้กับท่านนบีมุฮัมมัดนบีเนี่ยสามารถเป็นกษัตริย์ชาวอาหรับได้เลย เป็นกษัตริย์ชาวอาหรับได้เลยนะนบีเนี่ย เพราะว่าทุกคนเนี่ยยอมตัวท่านนบีหมดเลยบรรดามุชริกีนเนี่ยยอมอบูซุฟยานอบูญะฮัลเนี่ยยอมต่อท่านนบีเลยนะ เป็นคนที่ทุกคนให้ความน่าเชื่อถือเป็นกษัตริย์ได้เลยเป็นผู้นำเป็นอามีรได้เลย และถ้าเป็นผู้นำดีไหม ถ้าเรามาคิดแบบเรานะถือว่าคิดแบบคนที่กำลังทำงานศาสนาแบบที่ผมบอกนะถ้าเราขึ้นไปเป็นผู้มีอำนาจ เหมือนกับว่าเรานั้นจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการสั่งใช้ความดีได้ ใช่ไหมพอเราเป็นผู้ปกครองเนี่ยเราสามารถใช้ให้คนทำความดีได้ สั่งห้ามให้คนทำความชั่วได้คือมีอำนาจแล้วอยู่กับมือแล้วอ่ะแต่นบีปฏิเสธทำไมอ่ะ ทำไมนบีปฏิเสธที่จะเป็นกษัตริย์ ทำไมนบีปฏิเสธที่จะเป็นอามิรนี่คือแนวทางแล้วนะ เหมือนที่คนในทำงานในสมัยนี้ต้องการนะพี่น้อง อยากจะพยายามสร้างอำนาจให้กับอิสลามแต่นบีปฏิเสธไม่เอานบีไม่เอาอำนาจ เพราะอำนาจที่ได้มา หรือว่าการบังคับคนให้ทำความดีหรือว่าบังคับคนให้ทำความให้ออกจากความชั่ว มันไม่ใช่ความดีอย่างแท้จริงพี่น้องนี่คือนบีมองเห็น ถ้าเป็นกษัตริย์จะบังคับเอ้ยต้องทำดีนะไอ้นี่ต้องทำชั่วนะนบีไม่เอา เพราะมันไม่ใช่ความจริงใจ มันไม่ได้เกิดจากหัวใจของประชาชน ฉะนั้นนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิเสธ ตำแหน่งที่เป็นอามิรของชนอาหรับทั้งหมดปฏิเสธเลยนบีขอเรียกร้องสู่ Tawheed ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้สักการะองค์